ตอนนี้นะคะเราได้แหล่งข่าวมาว่าที่นี่ค่ะมีคนช่วยโลกไว้นะคะไปค่ะ
ถ่ายอะไรคะเนี่ย
เอ่อสงสัยเราจะมาผิดที่อะค่ะไป คุณใช่ไหมคะที่ช่วยโลกใบนี้เอาไว้
เอ่อ อะไรเหรอครับ
ช่วยโลกยังไงวะ พอพอพอไม่ต้องถ่ายแล้ว
ก็เนี่ยแหละเขากำลังช่วยโลกอยู่
เพอเจอร์
อ่ะไปดู เห็นยังอ่ะ
แล้วมันช่วยตรงไหนอะ
เพราะ COCOFON ของเราตั้งใจอย่างเต็มที่ที่จะพัฒนากระดาษทิชชู่ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เราทำมาจากต้นไผ่เพื่อหลีกเลี่ยงการตัดต้นไม้เป็นจำนวนมาก เพราะงั้นแค่พวกเราช่วยกันเริ่มจากสิ่งเล็กๆก็สามารถช่วยโลกได้แล้วคุณเองก็ช่วยโลกได้เหมือนกัน ให้เราได้ดูแลชีวิตคุณ